ในบางจังหวะของการเล่นบาสเกตบอลการเลี้ยงเพื่อที่จะหลบและหลอกล่อคู่ต่อสู้ เป็น ทักษะที่จำเป็นที่จะต้องฝึกให้กับนักกีฬาเช่นเดียวกันเราจะเล่นกับคู่ต่อสู้ซึ่งซึ่งหน้าดังนั้นทักษะในการเลี้ยงนั้นเนี่ยจะต้องเป็นทักษะที่ มีการฝึกฝนอย่างชำนาญลักษณะของการเลี้ยงจะต้องเลี้ยงบอลต่ำนะคะย่อตัวแล้วก็พร้อมเท้าจะพร้อมที่จะสลับเพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางเพื่อที่จะหลบคู่ต่อสู้เข้าไปทำสกอร์ดูวิธีการนะคะ เท้าพร้อมเท้าจะขยับตลอดเวลานั่นหมายถึงว่าถ้าหากว่าคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำหรือบางจังหวะที่เห็นว่าเราได้เปรียบคู่ต่อสู้นักกีฬาจะก้าวขาข้ามคู่ต่อสู้เพื่อไปทำสกอร์ทักษะพื้นฐานยังเหมือนเดิมคือต้องย่อตัวเลี้ยงบอลต่ำบอลติดมือตลอดเวลาตามองไปข้างหน้าเพื่อจะได้รู้ว่าจังหวะไหนที่เราจะข้ามเพื่อที่จะเข้าไปทำสกอร์ได้